บิดคอคนเนี่ยมีกระดูกที่คอเสื่อมจะถูกกดและบาดเจ็บอัมพาตเลย คนเรามักจะชอบบิดคอเพราะว่าเวลาเมื่อยมันจะเกร็งพอเกร็งเสร็จไอ้ตัวกล้ามเนื้อบางส่วนเอ็นบางส่วนนั้นมันตึงมากพอมันตึงมากเสร็จ เราก็ต้องคลายด้วยการบิดคอบางคนไปสะบัดดังกึกแรงๆอ่ะไอเนี้ย มันอันตรายคือบางคนเนี่ยมีกระดูกที่คอเสื่อมจะทำให้ไอตัวไขประสาทที่อยู่ข้างในเองเนี่ยมันถูกกระแทกอย่างกระทันหันปึ้งอันตรายถนอมคอไว้ดีกว่า นวดเอาการบริหารคอก็เหมือนกันคือเหมือนกับที่เราดันหน้าผากนะครับด้านหน้าด้านหลัง หรือซ้ายขวาเงี้ย เพื่อให้กล้ามเนื้อคอแข็งแรงจะดีถ้าสมมุติว่าเกิดรถชนแล้วเกิดแรงกระแทกแล้วคอสะบัดอันนี้คือคอสะบัดอย่างรุนแรงมันจะทำให้ไปกระแทกอย่างแรงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเส้นประสาทของไขประสาทตรงข้างหลังเนี่ยจะถูกกดและบาดเจ็บอันนั้นอันตรายบางคนอาจจะกลายเป็นอัมพาตเลยอันนี้อันตรายอยากรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพถามกันมาได้นะครับหมอยินดีมากๆเลยหมออยากให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงถามมานะครับแล้วเดี๋ยวหมอจะพยายามรีบตอบให้ครับสวัสดีครับ